ด่วนกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับใหม่เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยฉบับที่หนึ่งมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้รอบนี้เจอทั้งร่องมรสุมลมมรสุมแรงและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยส่วนหลังวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมแนวโน้มฝนยังคงตกต่อเนื่องและตกเพิ่มขึ้นลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำลูกที่สองจะเข้าประเทศไทยหรือไม่ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติและช่อง YouTube ชาวบ้านตาดำๆค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยเริ่มมีฝนตกเพิ่มขึ้นบางพื้นที่ตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันเลยค่ะและล่าสุดวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการออกประกาศเตือนฉบับใหม่เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยฉบับที่หนึ่งค่ะในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมร่องมรสุมกำลังแรงจะพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมถึงเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ไว้ด้วยค่ะนี่เป็นประกาศฉบับแรกจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะซึ่งประกาศฉบับแรกกรมอุตุยังไม่ได้มีการแจ้งรายชื่อจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะรอติดตามในประกาศฉบับต่อๆไปค่ะแต่ถ้าดูจากแบบจำลองแล้วแนวโน้มฝนรอบนี้ค่อนข้างมากอาจจะมากกว่าทุกรอบที่ผ่านมานะคะและมีแนวโน้มที่จะตกหนักถึงหนักมากทุกภาคของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสานค่ะฝนจะตกหนักจากร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ซึ่งเมื่อดูจากภาพถ่ายดาวเทียมในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ บริเวณทะเลจีนใต้มีลักษณะของไซโคลนิกหรือว่าลมหมุนวนปกคลุมอยู่ค่ะ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามและเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าสู่บริเวณภาคอีสานของประเทศไทยในช่วงประมาณวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ ดังนั้นภาคอีสานรอบนี้จะต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมเป็นพิเศษนะคะ ส่วนภาคตะวันออกภาคใต้และภาคกลางตอนล่างจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมกำลังแรงที่พัดเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ รวมถึงบริเวณมหาสมุทรอินเดียหรือว่าอ่าวเบงกอลก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวขึ้นด้วยค่ะ ด้วยปัจจัยทั้งสองฝั่งจึงยิ่งดันให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงมากขึ้น ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคลื่นลมค่ะทางอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงกว่าทางตอนล่างค่ะ ส่วนหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ จากแบบจำลองมีแนวโน้มว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอีกหนึ่งลูกบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามค่ะ ซึ่งลูกนี้ณแบบจำลองวันนี้ค่ะ ให้เส้นทางขึ้นฝั่งประเทศเวียดนาม และเคลื่อนเข้าสู่ภาคอีสานคล้ายๆกับลูกแรกนะคะ แต่แบบจำลองค่อนข้างไกล จึงต้องติดตามกันต่อค่ะ เนื่องจากทางกรมอุตุยังคงประเมินว่ามีแนวโน้มที่จะเคลื่อนขึ้นสู่ประเทศจีนตอนใต้ค่ะ แต่ไม่ว่าจะเข้าสู่ประเทศไทยหรือไม่ แนวโน้มฝนของประเทศไทยทุกภาค ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักถึงหนักมากต่อไป จนถึงอย่างน้อยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ซึ่งเป็นแบบจำลองสูงสุดที่ดูได้นะคะ ถ้าหากพื้นที่ไหนยังไม่เจอฝนในรอบวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ หลัง สิบเจ็ด เป็นต้นไปยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องให้ได้เจอกันอีกนะคะ ส่วนคนที่สงสัยว่าสรุปว่าจะเป็นพายุหรือเปล่า และจะมีชื่อพายุว่าอะไรค่ะ ถ้าดูจากแบบจำลองและข้อมูลที่กรมอุตุแจ้งไว้ล่าสุด หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้ไม่ได้แรงถึงระดับพายุโซนร้อนค่ะ อาจจะได้เต็มที่แค่พายุดีเปรสชันตอนที่อยู่ในทะเลจีนใต้ แต่เมื่อขึ้นฝั่งและเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยก็จะอ่อนกำลังลง เหลือแค่หย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและเมื่อไม่ได้แรงถึงระดับพายุโซนร้อน ทั้งสองลูกนี้จึงไม่มีชื่อค่ะ ต่อไปไปดูพยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะ ช่วงวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะในส่วนของคลื่นลมอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ โดยพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนอง ช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ ภาคเหนือฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี อยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ฝนมากที่สุดนะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ส่วนฝั่งอันดามัน ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะไปดูแนวโน้มฝนผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ โดยใช้แอป Windy ค่ะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียว สีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดดูให้ขึ้นแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ เริ่มในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ แนวโน้มฝนช่วงเย็นวันศุกร์นี้นะคะ จะเริ่มมีฝนตกเพิ่มขึ้นบริเวณภาคกลางกับภาคตะวันออกค่ะ โดยมีสีเขียวเหลืองช่วงทางภาคเหนือตอนล่าง พิษณุโลก กำแพงเพชร และภาคกลางค่ะ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม และกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ส่วนภาคตะวันออกมีสีฟ้าทุกจังหวัด สีเขียวฝั่งสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายกชลบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี ตราด ส่วนภาคอีสาน ในช่วงเย็นฝนจะยังไม่ค่อยมากนะคะ มีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ มีสีฟ้าอ่อนทางภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันตกของภาคค่ะ สำหรับภาคเหนือก็จะมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และมีฝนกลุ่มเล็กๆบางพื้นที่ สีฟ้ากระจายทุกจังหวัด สำหรับภาคใต้ค่ะ ช่วงเย็นวันศุกร์ มีสีฟ้าค่ะ เมฆครึ้มหรือฝนเล็กน้อย ประจวบ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ นคร ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ช่วงค่ำวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ ค่ำดึกนะคะ แนวโน้มฝนก็จะขยับไปค่ะ โดยภาคเหนือมีสีเขียวเหลืองช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ค่ะ แล้วก็สีฟ้าฝนเล็กน้อย หรืออาจเป็นแค่เมฆ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก สุโขทัย และตาก ส่วนภาคกลางค่ะ ฝนลดลงนะคะ ในช่วงค่ำดึกฝนจะน้อยลง โดยยังมีสีฟ้าอยู่ฝั่งกาญจนบุรี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุมธานีและกรุงเทพ ภาคตะวันออกค่ะ สีเขียวเหลืองจันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี นครนายก ส่วนจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าค่ะ ฝนน้อยกว่าในช่วงเย็นนะคะ สำหรับภาคอีสาน เริ่มมีแนวโน้มฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบน ให้ระวังฝนในช่วงค่ำๆหรือว่าดึกๆค่ะ สีเขียวเหลืองบึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี หนองคาย กาฬสินธุ์ มหาสารคาม และร้อยเอ็ดค่ะ สีฟ้าเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ขอนแก่นและอุบลราชธานี สำหรับภาคใต้ค่ะ สีฟ้าฝั่งประจวบ ชุมพร ระนอง และพังงาค่ะ ช่วงดึกๆหรือเช้ามืดวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ แนวโน้มฝนส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันออกของภาคค่ะ สีเหลืองแดงบึงกาฬ สีเหลืองอุดรธานี หนองคาย สกลนคร นครพนม สีฟ้าอำนาจเจริญมุกดาหารและอุบล สำหรับภาคตะวันออกค่ะ พื้นที่ระวังฝนหนักคือจันทบุรีตราด ส่วนจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าทุกจังหวัดภาคกลางฝนน้อยลงมากแล้วนะคะ เรายังมีอยู่เล็กน้อยจังหวัดที่ติดทะเล แล้วก็ฝั่งกาญจนบุรี สำหรับภาคเหนือค่ะ ฝนน้อยลงนะคะ มีฝนเล็กน้อยส่วนใหญ่จังหวัดขอบๆของภาคค่ะ สำหรับภาคใต้ มีสีฟ้าแถวประจวบชุมพร ระนอง และพังงาค่ะ หกโมงเช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนบน แนวโน้มฝนลดลงนะคะ แต่ยังมีตกอยู่บ้างเป็นสีฟ้ารวมถึงฝั่งอุบลค่ะ ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดยังต้องระวังฝนอยู่ในช่วงเช้าค่ะ ส่วนภาคเหนือกับภาคกลางฝนน้อยนะคะ มีเล็กน้อยด้านตะวันตกที่ติดชายแดนพม่า ภาคใต้ยังคงมีทางภาคใต้ตอนบนและอันดามันตอนบนค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม ภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนมีฝนบางพื้นที่มีเมฆเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ฝนไม่มากแต่ที่ต้องระวังฝนก็คือจะเน้นบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีสีแดงในช่วงของจังหวัดอยุธยา ลพบุรี นครนายก สระบุรี อ่างทอง สุพรรณบุรีค่ะ ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ภาคอีสานส่วนใหญ่เน้นทางอีสานล่างค่ะ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบล ภาคใต้ค่ะ ฝนเริ่มกระจายเพิ่มขึ้น สีฟ้าประจวบชุมพร สุราษฎร์นคร ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะค่ำวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ แนวโน้มฝนอยู่บริเวณภาคเหนือ เน้นทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางฝนเริ่มลดน้อยลง ภาคตะวันออกยังหนักอยู่ค่ะ โดยเฉพาะจันทบุรีตราด ปราจีนบุรี นครนายก ภาคอีสานฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น ทั้งทางตอนบนและทางตอนล่าง แต่ส่วนใหญ่ทางตอนกลางค่ะ ขอนแก่นลงไปถึงทางตอนล่าง สำหรับภาคใต้ ในช่วงค่ำแนวโน้มฝนจะลดลงนะคะ หรือมีตกเล็กๆน้อยๆ สีฟ้าอ่อนในพื้นที่เดิมๆที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ ส่วนทางภาคใต้ตอนล่างค่ะ สงขลาลงไปไม่มีสีค่ะ คลิปนี้ดูแนวโน้มฝนสั้นๆสองวันนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้แบบจำลองจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ช่วงนี้แอดมินจะลงคลิปบ่อยขึ้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ